การช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยกันบ้างค่ะ แต่ก็เป็นในส่วนของประกันผู้ประกันตนนะคะ โดยการลดเงินสมทบขยายเวลายื่นแบบแก่นายจ้างและผู้ประกันตนในพื้นที่อุทกภัยค่ะ คณะรัฐมนตรีค่ะก็ได้เห็นชอบร่างประกาศกระทรวงแรงงาน ซึ่งเป็นการลดอัตราการส่งเงินสมทบให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และนายจ้างจากร้อยละห้าเหลือร้อยละสามค่ะ และมาตรา สามสิบเก้า ค่ะ สาระสำคัญอยู่ที่จากส่งนะคะ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทก็เหลือ สองร้อยแปดสิบสาม บาท เป็นเวลา หก เดือน ตั้งแต่งวดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พร้อมทั้งนะคะยังขยายระยะเวลาการยื่นแบบรายการแสดงการส่งเงินสมทบสำหรับงวดเดือนกันยายนค่ะ ก็ให้ยื่นภายในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับงวดเดือนตุลาคมให้ยื่นภายใน สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งวดเดือนพฤศจิกายนค่ะ ให้ยื่นภายใน สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และงวดเดือนธันวาคมค่ะ ก็ให้ยื่นภายในวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทั้งนี้นะคะ ประสงค์ก็เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของนายจ้าง และผู้ประกันตนที่ประสบภัยพิบัตินะคะ จากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ค่ะ ก็ทั้งหมดก็เป็น สี่สิบสอง จังหวัดนะคะ ที่จะต้อง เอ่อได้รับการเยียวยาค่ะ ได้แก่จังหวัดค่ะ กระบี่ กาญจนบุรี กาฬสินธุ์ กำแพงเพชร ขอนแก่น ชัยภูมิ ชุมพร เชียงราย เชียงใหม่ ตรัง ตาก นครนายก นครปฐม นครพนม นครราชสีมา นครศรีธรรมราช นครสวรรค์ น่าน บึงกาฬ พะเยา พังงา พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แพร่ ภูเก็ต มหาสารคาม มุกดาหาร แม่ฮ่องสอน ร้อยเอ็ด ลำปาง ลำพูน เลย สตูล สระบุรี สุโขทัย สุราษฎร์ธานี หนองคาย หนองบัวลำพู อ่างทอง อุดรธานี และอุตรดิตถ์ค่ะ